ถ้าสบายดี นี่ก็พ้อกับคนชนบทคือเก่า มื้อนี้ออกมาหน้ามาว่านข้าว พาพี่น้องมาเบิ่งทุ่งไร่ทุ่งนา อยู่บ่กี่เดือนได้เฮ็ดนาอีกแล้ว ตอนนี้กำลังหว่านข้าวอยู่ ใส่ใส่เครื่อง เครื่องพ่นเอา หว่านรอท่ารถเขามาปั่นให้นี่รถเขาก็ตีอยู่ข้างๆเนี่ย ตอนนี้ก็มีสาอยู่เพราะว่าเราต้องรีบเฮ็ด เพราะว่า คันน้ำมาแห้งเพราะว่าหน้าทุ่งนี้หม่องรับน้ำ น้ำน้ำมาแล้วเฮ็ดบ่ได้เลย เฮ็ดได้หน้าต้มหน้าต้มก็ยังหว่านบ่ได้เลยน้ำมันไหลตลอด ฉะนั้นเราก็ต้องได้โอกาสแล้วดินก็ซุ่ม ฝนตก สองสามมื้อมานี่ตกแต่ตกบ่แห้งก็พอดี ได้หว่านข้าวหว่านน้ำนั่นแหละ อะ ตักข้าวเอาบรรจุข้าว หว่านข้าวก่อน มาเอาข้าวก่อนพี่น้อง นี่เป็นข้าวเหนียว ข้าวเหนียวพันธุ์เตี้ย เนี่ย พื้นที่ประมาณสองไร่ อ่าฮ้อนฮ้อนฮ้อน ร้อนร้อนร้อน เนาะสิแล้วเหรอเว้ย เป็นจังไดปรับใหม่บ่
ปลามันยกทั้งนั้นขึ้นจักหน่อยมันจะบ่เป็นคู่
คือจังมึงเบิ่งบางเสาเป็นคู่เป็นคู่แต่เพิ่นปาไว้ถ้าตีรอบสองติ
ขี้คร้านไล่คู่มันโอ้ยจะได้เก่ามัน
บ่
เออเอาทั้งนั้นขึ้นเวียนออกเวียนออกมันจึงโอเป็น
บ่
หาตะกี้มันเป็นน้ำบักตะกี้เห็นบ่พวกตะกี้สองข้างมันก็เป็นหลุดๆอีกกล้องไปกล้องมันจังแหล้ว
อืม วานแล้วหมดเนาะ
นั่นออกเลยพ่อใหญ่ยิง เห็นรถออกแล้วถ่ายเอาเลย
บ่เว้านำ
ตอนนี้รถก็จอดฮ้อน แมนพี่กายมันหมดสอบกลัวเด้ สอบกลัวเอามาเผื่อแต่ว่า มันยัดแหนนบ่จัก <laughs> พี่กายสอบมันหลวมๆ รถก็เมื่อยพอรถเด้อบาดนี่ นั่น รถก็เมื่อย
รถก็เมื่อย
คนก็ฮ้อน
คนผลก็บ่ทายอันนั้นแน่ คนผลเข่าแม่
นะ ย่างไปเบิ่งเขาเจ้าปั่นหน้าก่อน มุนอุ้ยปุ้ยละเอียดปันยัง
ไป ก่อนจะเจอเจอกันมา
โอ้เขาให้ร้ายกว่านั้นเหรอเมื่อเขา
ดีครับ
นี่
ดีครับ
มาเลย
ตายเนาะ
มาขึ้นมาตากแดดข้างนอก
มีเรียกมา
ตัวใหญ่พ้นก็ติดปากไว้น้ำตัวละกระดูกเรากระดูกเรา กินยามได้หรอเว้ย
ลวกลา นี่มันใหญ่ก็เจ้าก็หลาเจ้า ลาซื้อไม่นี่ล่ะโอ้ซื้อ
ฮ้อนฮ้อนฮ้อน
ถ้าเครื่องที่สามที่สี่
บ่ตอนนั้นมึง
เบิ่งเอาเด้อ
แล้ว เก่า
ตกรถแตกตะพื้ตะพื้
เครื่องสองจังหวะพูดบ่ผ่านเลย
เออบ้านเขา
เครื่องสองจังหวะไปวานปุ๋ยแห้งจะตายไว
ตัวทำบานเลยปุ๋ยเขาหลังเครื่องเนาะ
ล่างดีบ่ได้ก็สนิมกิน
ขึ้นขึ้นขี่เกลือเด้อ
เออ เออ
สนิมกินเยอะวะ
เน้นบ่ผู้มัน
ล่างดีบ่ได้ก็กินคือเก่า
น็อตน็อตขันบ่ออกเลยเด้อนี่ สิได้ตัดน็อตละ
โอ้ยอย่าไปบอกร้าย ไปให้ถอดออกเบิดล่างแล้วเซ็ต
มันพังมาก
เด้อ
เป่าพร้อม
กาแฟเอ็มลอยคน
อ๋อวันเขาพอดีได้ เห็นแล่นแล่นลง เขาโกนออมแล่นแล้วมื้อนี้ เนี่ย แล่นหน่อยแล่นหน่อย สับเครื่องปรุงอยู่ ตามเครื่องปรุง ออมแลนออมแลน ใกล้แล้ว ดังไฟดังไฟ คือล่มเนาะบ้านเนาะ โอ้ยขึ้นยากหมอคนสีดำเด้บ้าน <laughs> โอ้ย
ใช่ดอกมันแต่นั่นเดียวมันพกออกง่ายอยู่ดอก
เออ
ดำนี้เนี่ย หอมาตึกปลาตกที่ได้อีหยังมาหอดได้ สิแบ่งกันจนสิบ่แล้วแหละ
โอ้ยคู่มือ
มาตึก สี่หาคน
คู่มือเครื่องซอสมันทันสมัยซะเด้อ
มันในช้าก็บกนอกน้ำตื้อๆ
มันเฮ็ดคือไม้ตียุงคู่มือนี่
ท่านสมัยแห้งว่า
เออ มันไม้ตียุงแล้วแล้ว กดสวิตช์ก็ดังตีดตีด แต่ตีกันดังไฟก็ล่มมากเลย
ไปค้างสาก่อนมันจะเข้า
อืม
มันกำลังเอามา
หัวหนักบกกันเนาะ เออ
เป็นยังไงด้วย
ออมแลนออมแลน ขั่ว ขั่วแลนขั่วแลน อืม บ้านนี่ เนี่ย
แม่ง
ใส่ผักเรียบร้อย
มันเตียนอยู่ได้ทำมา
เอ้ยบ่แล่นมันแล่นอันนั้นนี่ แล่นแล่นเขาก็ไล่
พอเนี้ยแก้ปากเดี๋ยวผม
อ่า เออมันแล่นแล่นเขาก็ไล่
ได้มันออกจากถ้ำมันมันเตียนมันถือไฟไหมมันแดนออกมา
โอ้ขาดยังนอกบาด ฮะ
เติมให้เต็ม
โอ้ยแซ่บ
แล่นมาจิล่ะ
ออมเล่นออมเล่นครับนี่ผมนี่เราบ่ใส่ละเบิ่ง
ขาเนาะ
แล่นออกมาจากว่าง
โอน
เอ้ย
แค่
พยากุบแล้วบัดนี้มั้ง
ไถไปไถมาจะได้เล่นเล่นเขาก็ไล่ไหม
เห็นแต่พอบักต้นแล้วเตือ
ถามมาลาคนที่ล่ะ
อ่า
เอาจ่าดอก
มามามาบ้านนี้มากินข้าวบ้านนี้ พุ่นละ แตงพุ่นละ
ไอ้บักลาท่านมาอยู่เนี่ย
ต้อง
ใช้บักหลาไปใส่ละ
มันตีงานนั่นให้มันแล้วงาน
โอ้
อันนี้ก่อน
ตัวไหนข้าวเจ้า
เออรอรอลากัน
กินไปกิน
มาพี่น้องกินข้าวนำกันบาดนี่
ไปกินข้าวเจ้าก็กิน
นี่ออมแล่นเด้อนี่เด้อ
เจ้าน้ำ
บางทีเราอุ้ย
อืมใส่ละตะกล่อง
เนี่ยใช่เราเพิ่นนี่คือนอน
ไม่อ้าวบ่ปิ้ว นู
มามามา
หางมันก็ตาเนาะ
เบ้ยหางแล่นไป
กินหอนๆไปยังนั่น
มาอ้าวบ่ปิ้ว
เอาจะมีผัก
ไปกิน
โอ้ยลูกพี่น้องเนาะเจ้ามาซีมึงบ่เนาะบ่พิษโลกก็เป็น
เมียงนำเด้อ เขานี่มัน
โอ้มันแดดหน่อยใจ
หยังเด่น
เฮ้ยแซ่บแซ่บแซ่บ
หามัน
เนี่ย
เนี่ยใช่เราผู้หญิงเอาหรอบ่
ไปเรากินไม่เคยกิน
อุ้ยของแซ่บเลยเนี่ย
นี่ จริงนี่มึงนำมันว่าว่าจะมากิน
บางทีแล่นตัวเดียวแหม
เนี่ยมันคนบ่เคยกินอยู่บนนะ
ฮะ
เออ
ขาดหยังปรุงเอาเด้อสาวเด้อเฮาเฮ็ดเพื่อไว้อยู่ มามามามันกินข้าว
ก็จังหอมไปหอดผลฮะอ่าสุก
โอ้ยจะมันดังดีเนาะ
นี่หอยตี้นี่งานนั่นหอมกลุ่มมันล่นไปจังนี่
เออล่นล่นแล้ว
เพิ่นจะเอาเหลามาให้แก่มัน
ก็ยังนั่งอยู่ในกอเพกมาเขาเดียวได้สิสุกไว้แท้ว่ะ
นี่เบิ่งเป็นหยังล่ะ
ใส่ล่นแล้วแหละน่ะจะได้